สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Bigkukkuk กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลย เราจะมา PVP กันด้วย โคลาโบสลามกันนะครับโอเค เล่นได้4รอบนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราคัดทีมตีกันนิดนึงนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว เราจะไม่ตบกับบาวร็อกนะครับ เพราะว่าเราไม่มี <laughs> เศร้ามากเลย ตู้แสงเปิดมากี่รอบก็ไม่ได้ ออกยากออกเย็นเลยจริงเชียว โอ้ แล้วบนนี้เขามีบาวร็อกกันทุกทีมเลยนะครับเนี่ย เราจะรีจนกว่า จะเจอทีมที่ไม่มีเหมือนเรานะครับ น่าสนใจนะเนี่ย นี่ก็ ตื่นมาอัดคลิปเลยนะครับ เสียงก็จะดูแบบ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> อันนี้ ขอโทษนะครับที่ต้องตีคนไทย พอดีว่า เราไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดทีมแป๊บนึง มันมีตัวลูกรักออกเยอะละ นี่ตัวลูกรักผมเลยนะครับ บาวซานต้านะครับ เป็นตัวที่โหดมากๆเลย แล้วก็ เป็นตัวบินแท้งนะครับที่ มันไม่โดนความสามารถเอมิเลียหยุดได้อะ มันก็เลย โกงนะครับ ทีมนี้เขาก็ตุงอยู่นะครับเนี่ย แต่ผมว่าผมสู้ไหว โอ้โห เลมเขาน่าใส่โดนแน่นอนนะครับ move อย่างบ่อยเลยนะครับ ยื้ออีกสักพักบอทน่าจะใช้ไอเทมแล้วนะครับ โอ้ยแต่ฝั่งนู้นเขาก็สร้างตัวได้เยอะนี่ไงใช้ไอเทมแล้ว ชึบชึบชึบ ฝั่งนู้นก็มีตัวกันบินนะครับ แต่ว่าไม่ขนามือเบา ซานต้าของผมหรอกนะครับ ชึบชึบชึบแช่ไปแล้วก็ตูม ตูม คอมโบล้างบางนะครับ โอ้ยแต่ฝั่งนู้นเขาถึกอยู่นะครับเนี่ย แต่ผมว่าผมปิดเกมแล้ว ขนาดนี้ คือบอทช่วงกลางอาทิตย์นี่มันจะใช้ไอเทมโง่นะครับ ก็คือเรายื้อได้สักพักอะชนะแน่นอน เพราะว่าบอทมันจะใช้ไอเทมก่อน แล้วยิ่งเรามีตัวบินเงี้ย บอทมันก็จะสวนไอเทมกลับมาหาเรานะครับ ก่อนเลย เพราะมันกลัวป้อมมันแตกนะครับ ถือเป็นความรู้ เลตตี้อีกสัก 3-4 ทีนะแตกแล้ว <laughs> ไวมากๆเลยนะครับเนี่ย ขอโทษอีกครั้งนะครับ กับคุณ ปรีชานะครับโอ้โหเกียร์เขาก็ตุงอยู่นะครับเนี่ย โหลิมไม่ได้ใส่โดนแน่นอนยัง move แม่นเลย ถือว่าโหดเลยนะครับเนี่ยคุณ เดี่ยวของทีมคุณปรีชานะครับ เดี๋ยวเราก็จะรี ทีมที่เราสู้ได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าลีกมา2นี่คนไทยเยอะมากเลยนะครับก็คือ คนไทยเรามันเก่งมันตุงอ่ะ ก็ ว่าไม่ได้นะครับ ไอทีมเนี้ย มันโหดนะ ผมสู้บ่อยๆแต่ว่าไม่คณามือผมหรอก จริง <laughs> เรามาดูกันนะครับว่าน้องแมวเจเจนี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง วาเลนไทน์ ก็คือทีมเราดันได้ไวมากเลยนะครับจาก อนุบิสนะครับบับวิ่ง แล้วก็ฝั่งนู้น เขาดูเปาะๆนะครับ เกียร์ช่องกลางเขาน่าจะไม่แน่น โอ้เรา no item ได้แล้วนะเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ พอดีว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ผมอยู่กรุงเทพนี่ ฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรบ้างก็ฝุ่นเยอะเหมือนกรุงเทพไหมก็สามารถ เล่าได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับโหเกียร์ช่องกลางเขาก็แน่นนะเนี่ย โอ้มีชิ้นนี้ด้วย มีค้อนกระตุย ครับโดนแน่นอนเขา5ชิ้นเลยนะครับ ไหวไหมนะไหว เราจะพยายามเลี่ยงบาวล็อกนะครับ <laughs> มันน่าตีอะถ้าไม่มีไอ้นี่นะ ยังไงดีไม่ คนไทยเยอะจริงนะครับในลีกนี้ เดี๋ยวผมรีอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ โอเคทีมนี้น่าจะไหว ก็เปลี่ยนตัวการบินเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้อันนี้ ปึ๊บ ผีจีนตุงๆนะครับ จะสามารถกัน โกบินนะได้หรือเปล่าก็ไปดูกันเลยนะครับ ชึบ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  เรามารีวิว โคลโบสลามในลีกมาร์2นี่ด้วยเกียร์กลางๆแต่เราไม่ได้พูดถึงโคลโบสลามเลย ลืมไปเลย ไม่นะ นี่ไงบอทเขาใช้ไอเทมไป2ไอเทมเลยนะครับในจังหวะนี้ เราก็แช่แม่มเลยแล้วก็ตุ้มแล้วก็ลูกไฟตายหาหมดจริง <laughs> <laughs> คอมโบถล่มโลกนะครับ ก็ แต่ว่าคอมโบนี้จะใช้ตอน ปิดลีกไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> เราพัดแช่ใช่ไหม บอทแม่งอมตะสวนเลย ก็คือ บอทตอนปิดลีกนี่เขามหาเทพเลยนะครับ อย่าไปแหย่มด้วย คอมโบนี้เราต้องยื้อไว้ ยื้อให้ได้จนเขาใช้ไอเทมนะครับ เราก็ตบอีกหนึ่งทีมนะครับ อ๋อ เกียร์เขาไม่ค่อยวีจีจ้าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า นี้ได้อยู่นะเนี่ย เราไปสู้กันในเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่า อันนี้ตัวหนืดตุงๆเลยนะครับ ไม่สู้ <laughs> อันนี้ก็หนืดนะครับ ผมจะพยายามเลี่ยงทีมเบลล็อกนะครับ เพราะว่า ทีมผมมันต้องใช้เวลาสร้างกลุ่มใช่ไหม แล้ว เบลล็อก damage มัน ถล่มโลกเกินไปนะครับ เรายืนไม่ได้ เราสร้างกลุ่มไม่ได้แล้วก็แพ้นะครับ ทีมเรามันทีมยื้อแบบ ตัวหยุดเวลา แล้วก็ คอมโบ ตัดเกิดนะครับ เกมนี้ ไหวอยู่ เราก็ใช้ทีมเดียวกับทีมเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ ชิบชื่อ โพไซดอนเขา โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย โพไซดอนเขา damage จีจ้าอยู่นะครับเนี่ย แล้วฝั่งนู้นก็มีบอลล็อกด้วย แต่ว่าเขาใช้ อมตะไปแล้วนะครับ แล้วก็จะพัดแช่เลย ชึบ คูม คือเราเลเวล L71 นี่ damage เราจะ damage ขีปนาวุธเราจะถล่มโลกมากเลยนะครับ ถ้าเราอัพเต็มนะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เราปลอดภัย <laughs> ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่จรวด missile ยังไงล่ะ ตุ้ม คือปกติทีมที่ใช้ตัวบินน่ะ ทีมข้างล่างเขาจะไม่ค่อยแข็งนะครับ เขาก็เลยเอาตัวบินมาช่วยเป็น ยุทธวิธีนะครับ ที่จะทำให้เขาชนะ เราสามารถคัดทีมตีได้จากการที่เขามีตัวบินนะครับ เพราะประสิทธิภาพของทีมภาคพื้นเขาจะลดลง อย่างทีมผมก็ใช้ตัวบิน <laughs> แต่ว่าทีมข้างล่างผมมันจะเอื้อต่อตัวบินครับ เพราะว่า มัน หยุดเวลาเบิ่มๆเลย ผมใช้เวลา 5 วิหลายตัวมาก มันก็จะไป กวนส้นตีนฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ให้เขาเรียกตัวกันบินไม่ได้อะไรประมาณนั้น จบกันไปแล้วนะครับกับเกมสุดท้ายในซีรีส์ PVP EP 1 นะครับ โหสุดยอดดาบอยากได้มาก ผมสุ่มไม่ได้เลยครับเนี่ย เขาใส่อัปเกรดธาตุด้วยแฮะ เกียร์เขาตุงอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิป PVP สั้นๆนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ บ๊ายบาย ติ๊ง